ครับสวัสดีนะครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ วันนี้ก็จะนำมีด ทรงหั่นหมากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมกันนะครับ เล่มนี้เก่าแก่สวยงามแล้วก็มีขนาดที่กระทัดรัดดีมากความยาวด้ามรวมฝักเขาอยู่ที่6นิ้วเท่านั้นนะครับ เฉพาะใบจะอยู่ที่3นิ้ว จัดเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ฝักเขาก็จะรัดด้วยเชือกโบราณ เก่ามากครับเล่มนี้อายุเป็น100 ปีได้แล้วแต่ว่าสภาพดีมากนะครับ กันเป็นเหล็กผสมกับเงินนะครับ ดูลักษณะ ความงามของเขานะครับโดยเฉพาะใบมีด สวยมากเลย เป็นมีดที่เก็บรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ ลวดลาย ลึกชัดเจน แล้วก็มีสันมีดที่หนาใหญ่ดีด้วย ลายโพ เป็นเสมาใบโพแบบครึ่งใบนะครับ สวยมากเลยเล่มนี้ เป็นมีดที่ พกพาสะดวกนะครับแล้วก็ทรงหั่นหมากแบบนี้จริงๆหายากนะครับหายากกว่า ทรงปกติของหลวงพ่อเดิมด้วย พุทธคุณดีเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่มเล็กเล่มใหญ่ก็คือ ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นภูตผีวิญญาณร้ายเนาะ กันคุณไสยป้องกันมนต์ดำต่างๆหนุนดวงให้ดีขึ้นนะครับ ใครที่มีมีดหมอหลวงพ่อเดิมหรือวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอยู่กับตัวยังไงก็ไม่ตกต่ำนะครับ จะนำติดตัวหรือจะไว้บนหิ้งพระไว้ในห้องพระก็ได้ ดีหมดเลย ยิ่งเล่มเล็กๆแบบนี้หายากนะครับ นักสะสมหรือพวกลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมเขาจะนิยมมีดเล่มเล็กๆสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเล่มใหญ่ๆพวกควานช้างเขาก็จะ เอาไปไว้ในห้องพระกันลูกค้าผมหลายคนก็เหมือนกันนะครับ ชอบเล่มเล็กๆมาก เพราะว่าจะนำไปพกติดตัวกันบางทีคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะชอบมีดเล่มเล็กๆแบบนี้ หรือคนที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับถ้าพกเล่มใหญ่ๆเขาก็จะดูแบบ อาจจะไม่อยากจะพกนะครับก็อยากได้มีดเล่มเล็กๆกันแล้วก็ หั่นหมากเล่มนี้ สวยมากเลย เหล็กเก่าเหล็กสวยนะครับสภาพดี มีดไม่ช้ำไม่คอน ข้างหนานะครับ ใครชื่นชอบสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลย สวยงามมากนานๆจะมาสักทีนะครับ มีด ทรงนี้เล่มเล็กๆแบบนี้ บริเวณข้างเขาก็สวยนะครับ มีดเล่มนี้ต้องบอกว่า ไร้ที่ติ ไร้ตำหนินะครับ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดต้อง กราบขออภัยด้วยนะครับ สวยมาก พุทธคุณดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูง ใครชื่นชอบสนใจ มีสวยๆหลวงพ่อเดิมทรงหั่นหมากแบบนี้ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดเขาจริงๆก็เป็นขนาดประมาณปากกานะครับ ประมาณ6นิ้วใบ3สวยงามกำลังดี ชื่นชอบก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาพูดมาคุยกันได้ครับ รายละเอียด ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ